โอเคเราไม่เขาบอกว่านั่นเสียงดังนะ
ล้างไม่ค่อยจะมี
พูดออกมาได้เนาะ
เราต้องไปบนนู้น
ต้องเดินอย่างเงี้ยมันถึง
ก็ไม่ได้เสียงดังแค่ตะโกน
มันต้องเดินอย่างเงี้ยถึงจะไม่เมื่อย
ใช่
สวยจังเลยวะ
โอ้โห
แม่ไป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 
นั่งอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไปไหน
พี่กำลังชิล
ฮะ โอ้มันได้เยอะจัง
ถ่าย
เออพี่นี่ไม่ฟังเขาเลย อันนี้เขาที่นาคีใช่ไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าห้ามนั่งบนอันนี้
เขาบอกเป็นหลุมอะไร
อะไรอ่ะ
ภาพบัวแปดกีบ
ไหนล่ะ
ไหนครับบัวแปดกีบครับ
กูยังไม่เห็นเลย
ไหนอ่ะ
โอ้โหนี่ไง
ยังไง
อ๋อนี่ไง
กระจิ๊ดนึงเนี่ยนะ
ล่องหนอยู่ค่ะล่องหนค่ะทุกคน
มองไม่เห็นน่ะ
แปดขีด
ภาพสลักดอกบัวแปดกีบ แปดสลักสลักสลัก
วู้ชันจังเลย ไหว
บันไดแม่ง
โอ้ทำไมมัน
ขึ้นไปสูงสุดแล้วเหลือแต่กระดูกโอ้ถึงแล้ว
เห็นไหมได้
แค่นี้
เห็นไม่ได้แล้วท้อแท้
แค่นี้หนูยังเป็น skeleton เลยนะคะ
ต้องเป็นเดอะแฟต
skeleton ฮะเดลแฟต
พี่ว่ามันต้องปักเสาหินแน่เลยเวลาลงอ่ะ
โอเค เวลาลงไม่เท่าเวลาขึ้น
น้ำโบราณ
อย่านั่งค่ะ คุณคะ โอ้ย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  วู้
อุ้ย
สวยจัง
อุ้ย
โอ้
บอกแม่มันเนี่ย
เหนื่อย
มองไปตรงนั้นดิที่เร็วไปเปล่านัดรอ
มันมืดจังวะ
เฮ้ยนัด หลบไปหน่อยบังกล้อง เอาไม่
ไอ้นัท
ตัวอะไร ได้
เฮ้ยนัด
ได้
ได้เขาให้ไปทางนั้นได้
เนี่ยดูดีนะถ้าภาพแบบเนี้ยดูเหมือนกับมีอะไรขาวๆกำลังวิ่งอยู่เลย
โอ้ สุดยอด โอ้นี่ไงนาคี นาคีค่ะ ขั้นตอนการก่อปราสาทแมวค่ะไม่อ่านแล้วค่ะ มาถึงแล้วดีใจแล้ว ห้ามโยนเหรียญ จะทำให้ ลวดลายดอกบัวชำรุด อ๋ออันนี้เป็นดอกบัวใช่ไหม หุย หุยเสียวจังเลยอ่ะ
เข้าบ้านผีสิงเนี่ย
มีน่ากลัว หุย มึงมีซอกมีสอนด้วย เฮีย อุ้ยเนี่ยอุ้ยนี่เพิ่งมาเหยียบครั้งแรก ไม่ต้องกลัวก็ได้ค่ะบุญกลัวคนเดียวค่ะ อะไรนักหนา ข้ามนาคีเหรออุ้ยเฮ้ยเปิดไฟ
นาคีมาแสดงที่นี่ปะวะ
ก็จริงไม่ให้เหรอ
เขาพูดแล้วนะ เขาพูดแล้วนะ เขาพูดแล้วนะใหม่
โอ้
ถ้าไม่บูรณะก็พังหมดด้วย
อันนี้เขาสร้าง
อันนี้เขาห้ามเข้าใช่ไหม
เขาสร้าง
ห้ามเข้าต้องอ้อม
ไหนดอกบัว เอามีเท้าใครอยู่ มีเหมือนมีอะไรอยู่
ปั้นอะไร
อันนี้เป็นดอกบัวเหรอ
หักแล้วนี่
เท้าอ่ะ
อันนี้เป็นดอก โอ้